ครับผม
ครับ
ใต้ต้นอะไรเนี่ย
จามจุรี
ไม่ใช่มะขาม
มะขามเทศ
มะขามแปร
เอาไว้ที่มะขามเทศแล้ว
ว้ายมะขามเทศ
บ้าเหรอมะขามผลไม้ชนิดหนึ่งครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ร้องเพลงกับเพื่อน
ครับ
ร้องหรือยัง
อ่ะทำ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 ใส่ว่าสิบอทิมกัน
ใส่ว่ามีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและไปใส่ว่าสิบอแบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่เฮา
เฮ้ย เล่นเฮียอะไรกันวะ คนจะขี้เนี่ย ใครมั่งเนี่ย โออีทวงไฟ แล้วมึงใครเนี่ย
นกครับนก
สนุกสิงห์มาก มึงอะ ดาวโอ้ยดาวคำมินดังอยากจำได้เนี่ยปอยฝ้ายนี่
พีครับพี่
พีเสดิร์ดโอ้ยพี่เป้ามายังไงมาเสือกเขาทำไมเนี่ย
อ้าวครับผมมาร่วมร้องเพลง
มาร่วมร้องเพลงอะไอ้เหี้ยคนจะขี้ก็สุดท้ายแม่งจะหลุดอยู่แล้วไอ้เหี้ยพุบเข้าไปเลยมึงไปเล่นที่อื่นไป
ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันเลยไปใส่ว่าสิบอแบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่
มึงยังไม่ไปกันอีกเหรอกูจะขี้เฮ้ยไม่มีที่เล่นไงวะ